เอาสล่กไอ้เลยเามงไงดาตังยเหวอไงอย่างนีดาอุตโมะนยอาใจเนี่ยเอาแก่ามพ่นกะสาสาสวีดักลอยอยามันอะดูดามปอย่างเี่ยี้บาเลยเนอย่างเอาสลสักอยอยว่าใจบูดูนาทีเปดอกกลน้ำอนี่ยจะเกิดความดี